สวัสดีทุกคน มาต้มมะระ มาต้มมะระกับน่องไก่กัน มะระเลือกแบบนี้เลยนะทุกคนลวกอวบๆขาวๆอย่างนี้เลยนะ แล้วระหว่างที่หั่นน่ะก็จะมีเอาน้ำใส่น้ำเกลือไว้เราหั่นเสร็จแล้วก็ใส่ไปในน้ำเกลือนะพอใส่น้ำเกลือเสร็จเราก็ไปล้างน้ำเกลือทิ้งนะ แล้วก็อันนี้น่องไก่ ล้างให้สะอาด เดี๋ยวมาดูการทำกันนะ มะระเนี่ยนะ ถ้ามันอวบขาวเนี่ยมันจะไม่ค่อยขมขมน้อยนะจะว่าไม่ขมเลยก็ไม่ใช่มะระนะแต่ถ้าคนที่ไม่ชอบกิน มะระขมนะหรือว่าไม่ชอบความขมของมะระนะยายแนะนำนะอย่าไปทำกินค่ะ ยายก็ตั้งหม้อไว้แล้วนะทุกคน รอน้ำเดือด เอาฝาปิดให้มันเดือดก่อน ฝาเขาก็มีนะแต่ยายขี้เกียจหยิบตรงนี้มันหยิบง่ายยายเป็นคนขยันทุกคน เมื่อวานยายขัดกระทะข้างหลังเป็นไงล่ะ ขัดตอนร้อนๆทุกคน ออกเลยแต่ตรงก้นไม่ขัดเดี๋ยวกระทะรั่ว อ้าวน้ำเดือดแล้วนะ ยายก็จะเอา กระเทียมพริกไทยและรากผักชีอันน้อยนิดของยายเพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้นะ <laughs> ยายไม่ได้ออกไปซื้อแล้วก็ ถ้าใครมีเยอะใส่เยอะนะหอมดีรากผักชีกระเทียมแล้วก็ พริกไทยไม่ต้องไปตำนะใส่อย่างนี้หอม แล้วก็ใส่น่องไก่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็เคี่ยวให้น่องไก่เปื่อย จะได้กินง่ายๆ รอมันเดือดนะทุกคน มันจะมีเห็ดหอมด้วยนะเห็ดหอม เห็ดหอมนี่ถ้าใส่ไปพร้อมไก่นะแล้วพอเปื่อยนะอร่อยมากเห็ดหอม ถ้าเราใส่ช้าเห็ดหอมมันจะไม่เปื่อย เห็ดหอมแห้งนะ ยายก็จะใส่ไปเลยจะได้ไปเปื่อย ไปเปื่อยเห็ดหอมเปื่อยอร่อยทุกคน แช่และล้างน้ำทิ้ง2น้ำ3น้ำนะ แล้วยายก็จะใส่เกลือลงไปอุ้ยกระเด็น ใส่เกลือลงไป การที่เราปรุงรสก่อนนะปรุงรสให้อร่อยเลยกิน เสร็จแล้วเราก็ต้ม น่องกงน่องไก่อะไรเนี่ย ความอร่อยความนัวมันจะไปซึมซับอยู่ในเนื้อไก่ แล้วก็เครื่องที่เราปรุงแล้วก็ ผักอ่ะมันจะเละง่ายเราใส่ทีหลัง แต่พอเราเคี่ยวเสร็จน้ำมันก็ไปอยู่ในผัก อร่อยนะทุกคน ทำไมเขาถึงมีขั้นตอนการใส่นู่นใส่นี่เวลาปรุงอาหารน่ะ อันนี้ใส่ก่อนอันนี้ใส่หลังทำไมเขาถึงมีขั้นตอน เพราะแบบนี้แหละทุกคน อะไรใส่ก่อนอะไรใส่หลังไอ้ที่ สุกยากก็ใส่ก่อนไอ้ที่สุกง่ายก็ใส่ทีหลังนะทุกคน ยายจะเบาแก๊สนะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน สำหรับน้องๆหนูๆรุ่นใหม่เนี่ยอย่าไปกลัวการทำอาหารนะ อาหารไม่ใช่กฎตายตัวทำได้ทุกอย่างแล้วแต่เรา เอาแค่รู้ขั้นตอนการทำการปรุงรสปรุงอะไรอ่ะเราปรุงตามใจเราชอบ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นนะทุกคนและอาหารจะอร่อยทุกอย่าง ใส่เห็ดหอมลงไปน้ำมันก็ จะออกไม่ใสนะออกเหลืองๆหน่อย ยายก็จะเติมน้ำปลามันไม่เค็ม ใส่ซอสปรุงรส แล้วก็ใส่รสดี อร่อย ดูอันนี้ไก่เริ่มสุกแล้วนะเนี่ย ยายก็จะใส่ผักแล้วนะทุกคน มะระเนี่ยยายชิมแล้วนะ ขมนิดหน่อย เพราะมะระจีนอ่ะส่วนมาก จะไม่ขมมาก ถ้าตาล่องเป็นมะระจีนเหมือนกันก็จริง แต่ถ้าตาล่องถี่ๆเขียวๆอ่ะไม่ต้องซื้อมาเลย อันนั้นนะขมชัวร์ แล้วถ้าคนไม่รู้จักแก้นะ ก็คงได้ทิ้งกันอ่ะ และของยายอ่ะ ต้ม มะระนะ ยายชอบใส่เกี๊ยมฉ่ายลงไปด้วยผักกาดดองอ่ะ มันจะไปเพิ่มความเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆ อร่อยทุกคน ถ้าใครไม่เคยลองทำนะ ไม่เคยทำลองทำดู หรือจะเป็นผักกาดกระป๋องก็ได้นะ ถ้าทำหม้อเล็กๆอ่ะผักกาดกระป๋องก็พอ ตอนที่ใส่ผักลงไปนะทุกคน อย่าเพิ่งคนเด็ดขาด รอให้เดือด ฝาก็ไม่ต้องปิด รอให้เขาเดือด เวลาเดือดแล้วมันจะมีฟองอย่างนี้นะ ทุกคนช้อนทิ้งนะ ช้อนทิ้งเลย เวลาเราจะช้อนฟองนะ รอให้เขาเดือดแล้วฟองมารวมกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็ตักง่ายนะ ถ้าเราดับไฟปุ๊บฟองกระจายตักไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวยายลองปิดไฟให้ดูนะ เนี่ย พอปิดไฟหายเลย ไม่มีให้เราตักเลยเห็นไหม ต้องเดือด เดือดแต่ก็ต้องเดือดไม่จัดนะ เดือดประมาณนี้แหละทุกคน ถ้ามีมันเมินมันติดไปด้วยหมดแหละ เท่ากับเราลดไขมันไปในตัว เห็นปะ เนื้อมะระก็ใส่แล้วนะทุกคน พอเนื้อมะระใส่ยายก็ จะปิดไฟแล้วก็ปิดฝาอบไว้ หม้อสแตนเลสเนี่ย พออบไว้นะทุกคนเนื้อไก่เกยอะไรเนี่ยเปื่อยหมดแล้วทุกคน อร่อยเวอร์วัง ขมนิดๆนะทุกคนขมนิดๆแต่ยายชอบ ต้มมะระต้องมีขมถ้าไม่ขมไม่ใช่มะระ มีน้ำพริกกะปินะ กินกับน้ำพริกกะปิโอ้โหเลิศ น่ากินไหมล่ะทุกคน อันนี้ที่ยายคนนี่เพราะว่ามันเดือดนะเดือดแล้วคนได้นะ เดือดแล้วคนได้ แต่ถ้ายังไม่เดือดอย่าคนให้มันเดือดสักพักแล้วค่อยคน ยายจะปิดฝาอบไว้แล้วนะทุกคน หลังจากที่อบแล้วนะทุกคนก็จะได้ประมาณนี้ น่ากินไหมคะ ต้มเกียมฉ่ายมะระใส่น่องไก่